เรียนพี่น้องประชาชนและเพื่อนสื่อมวลชนว่า ลองทบทวนสถานการณ์ ในห้วงเวลาไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดวันนี้ได้อย่างไร นับตั้งแต่วันที่รัฐบาลเพิกเฉย จากการเผาศาลาตรีมุข เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปล่อยให้มีการรุกล้ำอธิปไตย เข้ามา ปะทะกับทหารไทย ขุดคูเรตตั้งปืนกล วางกับระเบิดตั้งแต่เดือนพฤษภาคม หน่วยความมั่นคงกองทัพ ถูกรัฐบาลภายใต้ แพทองธารชินวัตร บริหาร โดยการโทรศัพท์ ไปบอกอังเคิลฮุนเซน ข้อมูลความลับทุกประการของประเทศ ตกอยู่ในมือฝ่ายตรงข้ามหรือไม่ สิ่งที่กองทัพไม่สามารถทำหน้าที่อย่างเต็มรูปแบบ ในการปกป้องอธิปไตยตลอดชายแดนไทยกัมพูชา แล้วแทบจะตกเป็นเบี้ยล่าง ไม่ว่าจะเป็นการเสนอมาตรการปิดกั้นด่าน ตัด ไฟ ตัดอินเทอร์เน็ต ถูกรัฐบาลภายใต้การนำของอุ๊งอิ๊ง ซึ่งครอบครัว สนิทสนมกันกับครอบครัวกัมพูชา เราไม่สามารถไว้วางใจให้ คุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีได้ เมื่อพวกเรามาประชุมกัน นับแสนคนที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนที่แล้ว เรามาเรียกร้อง ให้ อุ๊งอิ๊งหรือแพทองธารลาออก แต่วันนี้ก็ยังดื้อด้านอยู่เหมือนเดิม และยังใช้อำนาจหน้าที่ผ่านว่านเครือกดทับกองทัพไทย จนกระทั่ง กองทัพกัมพูชาได้ใจ แล้วก็โจมตีทหารไทยในเช้าวันนี้ ทำให้พี่น้องประชาชนเสียชีวิต อย่างน้อยขณะนี้คือเก้าศพแล้ว เป็นเด็กสองครับ นะครับ ระบาดเจ็บอีกจำนวนมาก สถานการณ์อาจจะบานปลายต่อไปอีก ถ้าตราบใดที่ยังมีนายกรัฐมนตรี ที่ ถูกแบล็กเมล ที่ถูกต้องไปขอร้องอังเคิลฮุนเซนตลอดเวลา นี่คือภัยความมั่นคงของประเทศอย่างชัดเจนครับ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ นอกเหนือจากการที่เรามาทวงสัญญาเดิม ว่ารัฐบาลที่อ่อนแอ ไม่สามารถนำพาประเทศไปได้ จำเป็นต้องเปลี่ยนเอาลาโง่ออกไป แล้วเอาม้าศึกที่ชำนาญการรบเข้ามาทำสงคราม สมัยสงครามโลก อังกฤษ ฝ่ายค้านทำหน้าที่ บังคับ ให้นายกรัฐมนตรีลาออก ผมอยากถามว่าวันนี้ฝ่ายค้านไทยยังทำหน้าที่อยู่หรือไม่ เมื่อเขาเปลี่ยนจากแชมเบอร์เลนเป็นเชอร์ชิลเขาจึงชนะสงคราม วันนี้ ถ้าเปรียบอย่างที่นโปเลียนบอก ก็คือว่า สิงโตร้อยตัว ถ้ามีหมานำแพ้แน่นอนครับ วันนี้เรามีทหารไทยเรามีคนไทยที่เป็นสิงโตหกสิบเจ็ดล้านคนแต่ดันเสือกมีหมานำครับ เพราะนั้นเราต้องมาเอาหมาเอาไปก่อน รับรองว่าชนะแน่นอน ผมเรียนเลยครับว่า ยิ่งลักษณ์มาเป็นนายกอาของอุ๊งอิ๊งนี่แหละ ก็เกิดสงครามไทยกัมพูชาพี่น้องจำได้ไหม ปราสาทพระวิหารยิงกันเจ็ดวันเขมรแพ้ใช่ไหม เอาละเที่ยวนี้เขมรไปเตรียมอะไรมามากมาย ถ้าอุ๊งอิ๊งยังอยู่นะ เจ็ดวันไม่เสร็จอะ เพราะฉะนั้นอุ๊งอิ๊งต้องออกไปก่อนครับ ให้กองทัพทำหน้าที่ ชายชาติทหารปกป้องแผ่นดินผมเชื่อว่าไม่เกินสองสัปดาห์เสร็จเรียบร้อย เรียนพี่น้องว่านอกเหนือจากการมาทวงสัญญา แล้วเราจะต้องมาให้กำลังใจทหารหารที่ชายแดน ผมอยากฝากไปยังพี่น้องทุกคนว่า เรามายืน ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิร่วมกันครับ ให้ทหารไทยที่อยู่ชายแดนทุกคนเห็นภาพปรากฏว่าคนเรือนแสนเรือนล้านสนับสนุนท่านในการทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยครับ แล้วมาเที่ยวนี้ไม่มามือเปล่านะ ชวนพี่น้องนำข้าวสารอาหารแห้ง มาช่วยกัน ส่งกำลังบำรุงขึ้นไปให้กับกองทัพ และประชาชนที่กำลังอพยพหนีภัยหนีภัยสงครามอยู่ในขณะนี้ครับ ทุกคนช่วยกันนำมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง หรือเงินบริจาคที่เราจะไปช่วยเยียวยาพี่น้องประชาชนเป็นน้ำใจจากแนวหลังสู่แนวหน้า ทำหน้าที่พลเมืองของแผ่นดินร่วมกันครับ สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่ง ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนที่มีขีดความสามารถในร่างกาย เราจำเป็นต้องใช้เลือดครับ เราเสียเลือดเสียเนื้อเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย เราจะร่วมกับสภากาชาด จะประสานสภากาชาดเพื่อมาขอรับบริจาคเลือดไปช่วยพี่น้องทหารทหารที่ต้องรบอยู่ในหน้าครับ ผมมั่นใจว่าเลือดคนไทยทั้งประเทศ เข้มข้น รักชาติ รักแผ่นดิน มากันให้พร้อมเพรียง มายืนแสดงสัญลักษณ์ให้เขมรมันเห็นว่า คนไทยคือราชสีห์คือสิงโตไม่ใช่หมาครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไป